กับ1 นาทีทำไมต้องเลือกก้าวไกลครับ
อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับแต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครแต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้ แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบานขอโอกาสก้าวไกล2ใบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเหตุผลทำไมต้องเลือกก้าวไกลกับธนาธรครับ และ
เดี๋ยวมีพาดพิงเหรอ
พาดพิงผู้แทนผู้พาดพิงนักการเมืองทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่ชอบนักเมืองคุณอย่าเป็นนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
ทุกท่านครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ครับ นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว
นะ เฮ้ย
ให้30วิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้30 วิ30วิ
ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สว250 คนที่เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
แล้วคราวที่เลือกตั้งนายก200เท่าไหร่พี่โอ253ใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกต.ไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าวพอหอมปากหอมคอ
เอา
กกต.
พอหอมปาก
หอมหอมหอม
แต่งตั้งโดยใครครับ
หอมคอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอครับ
อ้าว
เราตั้งคำถามกับเวทีดีเบตว่าทำไมต้องเลือก พรรคท่านครับแต่ละท่านได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น เศร้าเศร้าเศร้าบ่เว่าหลาย
ขอกราบสวัสดีงามๆ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ EP นี้ก็ จะมาพูดถึง คู่เดือดคู่ดีเบตของพี่เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบนเวทีดีเบตที่พัทยาที่เรียกได้ว่า เดือดยิ่งกว่าแพรรี่เนี่ยโดนลีน่าจังยุ้มหัวเอากันเลยทีเดียวเชียว ใช่ไหมคุณส่วน ที่ไปที่มาที่เป็นต้นต่อที่ ทำให้ รมต.แรงงานอย่างสุชาติ ดมตด แล้วค่อยชมกลิ่น หรือที่คนเมืองชลเรียกแกด้วยชื่อเล่นสั้นๆจนชินว่าเสียเฮงเฮงแต่ถ้าเรียกเต็มๆก็คือ เฮงซวย ที่แก แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดแสดงความดุร้ายแสดงความเป็นนักเลงใหญ่บนเวทีดีเบตถึงขั้น ลุกขึ้นแล้วก็เอามือชี้หน้า พี่เอกธนาธรขึ้นมาเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกว่าตอนที่พี่เอกธนาธรลงไปข้างล่างเวทีก็มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะเข้ามาหาเรื่องด้วย เรียกได้ว่าดีเบตจบแต่คนไม่จบ ส่วนบนเวทีพวกคุณก็คงจะได้เห็นกันอย่างเต็มสองตากันดีถึงความหัวร้อนความเกรี้ยวกราดความดุร้ายความเป็นนักเลงใหญ่แล้วก็ความไม่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ของ เสียเฮงซวย คนนี้ที่แกฟิวขาดถึงขั้นลุกขึ้นแล้วก็ชี้หน้าตวาดพี่เอกธนาธรกลางเวทีลั่นบอกว่าถ้าคุณไม่ชอบนักการเมืองก็ไม่ต้องมาเป็นนักการเมือง ก็ถูกแล้วไง ก็ทุกวันนี้พี่เอกธนาธรเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียง ลุงสับสนอะไรในตัวเองก่อนไหม เท่านั้นยังไม่พอแกยังตวาดต่อไปอีกบอกว่า ประเทศของเราเนี่ยมีนักการเมืองน้ำดีมากมายคุณเอกธนาธรคุณเคยรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นเสกสถุน ไม่ว่าจะเป็นคุณสรันบูต หรือกระทั่งคุณเจ๋งดอกทอง เขาเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นนักการเมืองน้ำดีที่ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่คุณเอกธนาธรพูดจาแบบนี้ออกมาเรียกได้ว่าเป็นการดูถูกสสทั้งประเทศโอ้โหยกสสทั้งประเทศมาเป็นพวก ในขณะที่แกอ้างสส ยังไม่ทันไรยังไม่ทันได้พักหายใจพี่เอกธนาธรของผมแกก็จัดให้อีกตับใหญ่ ด้วยการพูดถึงสว250แล้วพอพูดถึงสว250ยังไม่ทันใดพี่เอกธนาธรของผมแกก็จัดให้อีกตับต่อไป ด้วยการพูดถึงกกต.จนกระทั่งพิธีกรอยู่บนเวทีเนี่ยต้องเข้ามาห้ามด้วยการปิดไมค์พร้อมกับบอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าที่ไม่ได้แปลว่าเศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเศร้าบนเวทีที่พิธีกรเขาหมายถึงก็คือให้พวกคุณเนี่ยยุติการต่อปากต่อคำได้แล้วเรียกได้ว่าดีเบตจบแต่คนเนี่ยไม่จบ แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไร ที่เป็นที่ไปที่มาที่เป็นต้นตอที่ทำให้ เสียเฮงซวย คนนี้แกถึงกับฟิวขาดแล้วก็อารมณ์เกรี้ยวกราดบนเวทีได้ขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าสว250หนึ่งในนั้นมันเป็นน้องเมียของแก เพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมแกถึงได้โวยวายขนาดนี้ เรียกได้ว่าสวแต่ละคนที่ประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ประวิตรวงษ์สุวรรณเขาคัดสรรมาเนี่ย มีแต่ดีๆทั้งนั้นคุณภาพคับแก้วไม่ว่าจะเป็นสวธานีอิตาลุงคนนี้ที่ไปมีเมียน้อยอยู่ที่ราชบุรี แล้วก็ดันเมียน้อยขึ้นมารับราชการเป็นร้อยตำรวจตรีก่อนที่เรื่องจะบานปลายกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเมียน้อยคนนี้ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำไป เท่านั้นยังไม่พอคนต่อมาอย่างสวที่เป็นผัวเก่า ของเจ๊เหยินปวีนาคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเนี่ย ไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดแล้วก็สนิทสนมกันกับทุนมินลัดที่เป็นพ่อค้าอาวุธ แล้วพอเรื่องมันบานปลายขึ้นมาสวอุปกิจคนนี้เขาก็ตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกับน้ำตานองหน้า แล้วก็บอกว่าหนูโดนรังแก มาจนกระทั่งสวที่เป็นน้องเมีย ของเสี่ยเฮงซวยคนนี้ พูดถึงสว250 คนซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือน้องเมีย ของเสี่ย เฮงซวย คนนี้เธอก็คือวิไลลักษณ์อรินธรรมพงศ์สวกลุ่มที่ 5 สาขาลูกจ้างพนักงานแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจในกลุ่มของเมืองชลบุรีที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็เสนอชื่อไปที่ส่วนกลางก็คือกรุงเทพแล้วก็คัดให้เหลือเพียงแค่200 คนซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งใน200 คนนั้นเพราะว่าเป็นน้องเมีย แล้วก็มีการคัดเลือกอีกครั้งจาก200 คนให้เหลือเพียงแค่50 คนซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งใน50 คนนั้นเพราะว่าเป็นน้องเมีย เพื่อที่จะไปรวมกับสวแต่งตั้งอีก194 คนแล้วก็โดยตำแหน่งอีก6 คน ที่เป็นผบ.ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบกน้ำหรือว่าอากาศหรือกระทั่งครึ่งบกครึ่งน้ำ รวมสวทั้งหมดก็250 คนซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่ประชาชน ที่ไม่ได้เป็นของประชาชนคนทั้งประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่พวกคุณพอได้ยินได้ฟังบอกได้คำเดียวเลยว่าจะต้องตะลึงงึงงันตาค้างปากกว้างกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องทรัพย์สินเงินทองของเจ๊วิไลลักษณ์อรินทมพงศ์ น้องเมียของเสี่ย เฮงซวย คนนี้คุณรู้ไหมว่าเจ๊วิไลลักษณ์เนี่ยแกมีทรัพย์สินเท่าไหร่ ตามที่แสดงไว้เจ๊แกเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ที่47 ล้าน 47 ล้าน 453,630 บาทจุด67 สตังค์ปาดคือสิรวยแต่เนาะน้องเมียเนาะ ปาดคือสิเงินหลายแต่เนาะน้องเมียเนาะ ปาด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 น้องเมียน้องเมียเงินหลาย ส่วนหนี้สินของเธอเนี่ยมีอยู่แค่ 217,332 บาท.9 สตางค์เท่านั้นเองคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่านี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยเฮงซวย คนนี้เนี่ยแกหัวร้อนแล้วก็อารมณ์เกรี้ยวกราดใส่พี่เอกธนาธรนะคุณ ย้อนไปเมื่อปี 62 เมื่อครั้งที่พี่เอกธนาธรแล้วก็พี่ช่อพรรณิกา เดินทางไปเยือนยุโรปแล้วก็สหรัฐมีการพบนักการเมืองหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกรุงบรัสเซลส์กรุงเบอร์ลินกรุงลอนดอนกรุงนิวยอร์กกระทั่งวอชิงตันดีซี แล้วพี่เอกธนาธรคนนี้ยังเป็นนักการเมืองคนไทย คนแรกที่ทาง BBC สำนักงานใหญ่ ลอนดอนอังกฤษเขาเชิญเข้าไปพูดคุยด้านใน เป็นนักการเมืองคนไทยคนแรกในขณะนั้นที่ทาง BBC สำนักงานใหญ่เขาเชิญเข้าไปพูดคุยด้านใน พอเรื่องนี้รู้มาถึงหูของเสี่ยเฮงซวย คนนี้มันก็ทำให้แกเนี่ยถึงกับหัวร้อนขึ้นมาแล้วก็ทนไม่ไหว ด้วยความที่แกเป็นนักเลงใหญ่เมืองชลคุณรู้ไหมว่า เสี่ยเฮงซวยเนี่ย แกทำยังไงแกตัดสินใจเดินทางไปยังอังกฤษ ตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงลอนดอน แล้วก็ตัดสินใจเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่ BBC แต่ว่าไปถึงแล้วเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครเชิญมันมา เสือกเสนอหน้ามาเอง นะแต่ด้วยความที่แกเนี่ยเป็นนักเลงใหญ่เมืองชลใช่ไหมพอมาถึงที่แล้วก็ต้องดับเครื่องชนแกตัดสินใจทำยังไงรู้ไหมคุณ แกตัดสินใจถ่ายภาพของตัวเองหน้าสำนักงานใหญ่ BBC ขึ้นมาแล้วก็โพสต์หน้าเฟซ ของตัวเองถึงพี่เอกธนาธรบอกว่า กระผมสสเฮงเรียกเต็มๆเฮงซวย ชลบุรีเขตหนึ่งมาตามหาหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ BBC กับคุณช่อพรรณิกาวานิช กลับเมืองไทยเถอะครับ ดุดันมาก อย่าว่าหรือให้ร้ายประเทศไทยอีกเลยครับ สงสัยอะไรเลือกตั้งครั้งหน้าเชิญคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาลงสสเขตหนึ่งชลบุรีผมจะต่อให้ 10,000 คะแนนเลย <laughs> เป็นไงนักเลงใหญ่เมืองชล ต่อให้พี่เอกเนี่ยถึง 10,000 คะแนน เลิกเถอะครับไอ้นิสัยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งน้องเมียเป็นสวก็ดี ตั้งลูกสาวเป็นพลตรีก็ตาม หรือกระทั่งตั้งหมาเป็นนายพล อายลูกอายหลานบ้างเถอะครับจะอยู่เมืองไทยก็ต้องเคารพกฎหมายประเทศไทย ข้องใจมาเจอกันเลือกตั้งครั้งหน้าต่อให้ 10,000 คะแนนนะครับ
ท่านเชื่อไหมครับว่า วันนี้นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสภายานยนต์แห่งประเทศไทยเพิ่งตกลงโบนัสกันนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อบริษัทก็ได้ครับอย่างเช่นบริษัทอีซูซุ 8.5 เท่าโบนัสบวกเงินอีก 35,000 นะครับ โตโยต้า 7.5 เท่าบวกเงินอีก 38,000 นี่แค่2บริษัทนะครับถ้าเขาไม่มีกำไรเขาไม่มีโบนัสแน่นอนนะครับ เกิดจากโครงการ Factory Sandbox ยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าอดีตตอนเกิดโควิด ระบาด 2,000 กว่าคนระบาด 20 คนก็ปิดนโยบายอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราเข้าครม.ขอทำโครงการ Factory Sandbox ตรวจ PCR ฟรี 100% เจอนำไปรักษาที่ Hospital เราเช่าโรงแรมอยู่ 50,000 ห้อง มาตรา 33 ป่วยโควิดรักษาที่โรงแรมนะครับ เราฉีดวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขจากท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตนะครับที่ช่วยมาฉีดวัคซีนให้หมด 100% และห้ามปิดโรงงานเมื่อเราผลิตออเดอร์ส่งออกได้ประเทศอื่นผลิตไม่ได้เพราะประเทศอื่นปฏิบัติตาม WHO หรือองค์การ
ครับเมื่อกี้ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดนะครับโตโยต้ากับอีซูซูเนี่ยจ่ายค่าแรงจ่ายโบนัสระดับ 8 เดือน 10 เดือนมาเป็น10 ปีแล้วนะครับไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับและอันที่2ครับ unemployment rate หรือการว่างงานยืนอยู่ระดับ 0.75% ถึง 1.5% มาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อ้าว
อันนี้เขาพาดพิง
อ้าวอันใดได้30วิครับ
ขออนุญาตพาดพิงนะครับผมว่าคุณธนาธรไม่ได้อยู่แบบผมนะครับผมเรียนผมจับตัวเลขนี้มา คุณธนาธรพูดเนี่ยคุณธนาธรอาจจะฟังจากพวกกลุ่มที่ให้ข้อมูลคุณ ผมกำลังจะบอกว่า
เดี๋ยว
ถ้าเรา ไม่แก้ปัญหาโควิด ไม่รักษาการจ้างงานไม่รักษาออเดอร์ส่งออกมันจะมีแบบวันนี้ไหมที่ผมพูดเนี่ย
อ้าว
ให้ทบทวนความคิด
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ธนาธรพาดพิง
เอาเดี๋ยวก็พลาดพิงกันไม่จบหมัดต่อหมัดดิ
ไอ้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง 30 วิ
ท่านรัฐมนต รีครับผมอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา 20 ปีครับท่านไม่รู้สู้ผมหรอกครับ นะฮะดังนั้นเนี่ย
ถาม
unemployment rate หรืออัตราการว่างงานของประเทศไทยนะครับยืนอยู่ระดับนี้มาเป็น 10 ปีแล้วผมย้ำอีกครั้ง 0.75 ถึง 1.5 แม้แต่ช่วงโควิดเองก็เพิ่มขึ้นไปไม่ถึง 2% แล้ววันนี้ก็ตกมาอยู่ระดับเดิมแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางสถิติไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปหาดูเองได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐทั่วไปครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
หลังเหตุการณ์ที่แก่หัวร้อนแล้วก็อารมณ์เกรี้ยวกราดใส่พี่ เอกธนาธรบนเวทีดีเบตที่พัทยากลายเป็นดราม่าขึ้นมาณขณะนี้คุณรู้ไหมว่าเสี่ยเฮงซวย นักเลงใหญ่เมืองชลแกตัดสินใจทำยังไง แกก็ตัดสินใจโพสต์ระบายความในใจของแกขึ้นมาหน้าเฟซบอกว่าผมคนชลบุรี ใครถามมึง ผมก็รักศักดิ์ศรีความเป็นนักการเมืองสไตล์คนชลบุรี อาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา คนชอบก็ชมคนไม่ชอบก็พากันวิจารณ์สัจธรรมของคนเห็นต่างไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผมต้องตอบโต้คุณธนาธรเพราะผมไม่ชอบคำพูดที่ไม่ให้คุณค่านักการเมือง เพราะสิ่งที่ผมทำทั้งหมดผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองผมทำเพื่อน้องเมีย ผมทำเพื่อสถาบันการเมืองที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็ล้วนต้องเคารพอาชีพของตัวเองไม่ใช่ว่าคอยแต่จะมาด้อยค่าคนอื่นแบบนี้ ส่วนที่ผมตอบโต้คุณธนาธรเรื่องโบนัสในสภายานยนต์ในอาชีพอุตสาหกรรมยานยนต์หรืออัตราการว่างงานที่ต่ำที่สุดในโลกจาก report IMF เพราะทั่วโลกเนี่ยเจอโควิดระบาดเศรษฐกิจเจ๊งกันทั้งโลกไม่สามารถที่จะประคองตัวเองได้ แต่ ประเทศไทยของเราสามารถที่จะจ่ายโบนัสได้ ยัง ไม่จบอีก อัตราว่างงานต่ำที่สุดในโลก มันเป็นผลงานของรัฐบาล เป็นผลงานของกระทรวงแรงงานของผม ที่ลงไปขับเคลื่อนแก้ปัญหาโควิดซึ่ง คุณธนาธรเองก็เอ่ยปากการันตีผลงานของผม ฮะ ใช่เหรอ ตอนไหน เมื่อไหร่ โดยบอกว่าอดีตย้อนกลับไป โบนัสก็จ่ายได้แบบนี้ทุกครั้ง อัตราว่างงานก็ตามแบบนี้มายาวนาน เหล่านี้ไงครับที่คุณธนาธรยอมรับแล้วก็การันตีผลงานให้รัฐบาล คุณเป็นกระบอกเสียงแทนเรา ขอบคุณนะครับที่ช่วยยืนยันให้ หน้าด้านเนาะ สุดท้ายนี้เมื่อคืนบนเวทีผมพยายามจะอธิบายตอบโต้คุณธนาธรแต่โดนทีมงานเนชั่นปิดไมค์เพราะหมดเวลาและเขาคงไม่อยากให้มีหัวข้อยืดเยื้อบานปลาย ที่ผมทุ่มเททำงานอย่างหนักมาตลอดหลายปี ไม่มีครั้งไหนที่ทำเพื่อตัวเอง มองแต่น้องเมีย มองแต่ภาพรวม ทำเพื่อน้องเมีย ทำเพื่อส่วนรวมเอาความสุขของน้องเมีย เอาความสุขความสบายของประชาชนเป็นที่ตั้ง ซึ่งผมคนเดียวก็อาจจะดูแลทุกคนไม่ได้ทั่วถึงจึงเป็นที่มาของการคัดสรรคนทำงานมาคอยสอดส่องคอยช่วยเหลือ ดูแลพี่น้องในชลบุรีทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพราะพวกเราทุกคนก็คือทีมเดียวกัน เลือกใครเข้าไปทำงานก็ได้น้องเมีย แล้วก็ผมเข้าไปดูแลช่วยเหลือด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น EP นี้หากว่ามีคำพูดใดที่พูดไปแล้วไม่เหมาะสมแล้วไม่ถูกหู แล้วก็ไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยงามๆทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็เหมือนเดิม อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเพื่อ จะได้ดูความเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นขอกราบลาทุกท่าน กราบสวัสดีนะครับผม